โอเคครับผมก็กลับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับ map AnimeWarriorsSimulator นะครับผมก็ วันนี้อยู่กับแบบนี้นะครับผมอัปเดตที่สองนะครับผมอัปเดตที่สองแล้วทุกคนก็อ่าอัปเดตตอนวันเสาร์นะครับผมช่วงตีห้านะทุกคน ประมาณตีห้านะครับผมก็อัปเดตก็อ่า ไปไปดูเลยดีกว่าก็หวัดดีชาวเป็ดทุกคนด้วยนะกันนะคือเป็นไงพี่ใช้รหัสหลักนะทุกคนคือพี่มีรหัสหลักแล้วเห็นปะรหัสหลักของพี่แต่ตัวคือพี่ยืมน้องบิ๊กมานะผมยืมน้องบิ๊กมานะคือตัวนารูโตะนะ นารูโตะนะครับผมก็เฟียวๆนะครับ damage อยู่ที่ อาร์ สิบหกล้านแล้วนะทุกคนตอนนี้พี่สิบหกล้านแล้วพี่จะสู้กับฝรั่งให้ได้นะผมพี่จะสู้กับฝรั่งพี่จะเป็นโนหนึ่งให้ได้โนหนึ่งวันนี้มีร้านเติมเกมดีๆมาบอกต่อนั่นคือร้านชานมหวานเย็นนั่นเอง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 และรับบริการกด game pass แบบอื่นๆอีกมากมายเช่น bloxfruit อนิเมะ AnimePunchingSimulator และ map อื่นๆอีกมากมายรับเติม Roblox ไอ ดี pass เติมผ่าน Xbox ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เซ็นเซ็นก่อนก่อนเติมต้องทำเมลแดงกับปลด PIN ก่อนนะครับเพื่อความรวดเร็วในการเติมนั่นเองลิงก์ใต้คลิปนะครับผมไปดูกันอ่าด่านนะครับผมมันจะปลดอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย เอ็ม นะทุกคนมันจะอยู่มันจะอยู่ที่ ห้าร้อย เอ็ม นะนั่นแหละ มันก็ไม่มากกว่าสุ่มไข่หรอกสุ่มไข่หมดกว่าร้อยห้าร้อย เอ็ม แน่นอนสุ่มไข่อะทุกคนก็ประมาณนี้ทุกคนก็ map ใหม่ก็อ่าเป็น map ก็ map นี้เป็น map ของอ่าอนิเมะ My Hero นะครับผมก็เฟียวๆเลยทุกคนก็ประมาณนี้ครับหน้าตาของ My Hero โอ้ยใหญ่อยู่นะทุกคนใหญ่อยู่นะแบบนี้ก็ใหญ่อยู่นะสวยๆเลยอะเป็นตรงเป็นตึกอะแล้วก็มีต้นไม้แบบโง่ๆ <laughs> พูดผิดพูดผิดพูดผิดต้นไม้ก็ต้นไม้ดีๆนะครับผมก็ต้นไม้ดีนะครับประมาณนี้อันนี้พูดเล่นนะอันนี้คือแบบแซวๆเขานะทุกคนอย่าไปดราม่านะทุกคนก็ต้นไม้เขาก็สวยอยู่นั่นแหละทุกคนก็อ่า มาดูที่สุ่มนะครับผมก็สุ่มประมาณนี้หน้าตา สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบ แล้วก็ สิบหก เจ็ด สอง แล้วก็ ศูนย์จุดสองหนึ่ง นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็หน้าตัวรับก็จะเป็นตัวไฟนะทุกคนไม่รู้อ่ะเป็นเป็นตัวไม่รู้อ่ะยังไม่ได้เหมือนกันนะทุกคน ตัวฟงตัวไฟอ่ะเท่ๆอ่ะทุกคน ก็เงินสุ่มนะครับซื้อไข่ หนึ่งจุดหนึ่งสามศูนย์ นะครับผม หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่น เอ็ม นะครับผมโอ้ก็เป็นอะไรที่เยอะนะครับผมแบบสมมติแบบสายฟรีแบบกว่าจะมาได้นะผมคือตัวรับนี่คือน่าจะหมดหลาย บี อยู่นะทุกคนน่าจะเป็นร้อย บี ว่ะกว่าจะได้อะทุกคนก็ไปไปดูกันดีกว่าทุกคนว่ามีอะไรมาบ้างนะครับผมใน map นะทุกคนก็ map อ่ามีพวกป้ายอันดับด้วยนะทุกคนมีป้ายอันดับขึ้นด้วยนะประมาณนี้ด้วยโอ้เฟียว my god เฟียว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 โอเคแต่เราไม่น่าติดอะดูทรงอะเฮ้ยแต่ติดนี่ว่าพี่ติดน่าจะหนึ่งในสิบนะครับผมคือ ไอ ดี พี่น่าติดหนึ่งในสิบนะก็โอเค หน้าประตูเข้าโรงเรียนก็มีน่าจะมีคนเฝ้ายามอยู่นะทุกคน น่าจะมีพวกบอสเฝ้ายามอยู่หรือเปล่า รองบอสเขาเรียกว่ารองบอสเออเนี่ย หนึ่งจุดห้า บี นะผมรองบอสนะอันนี้คือบอสนะผมระดับ คือพี่ต้องตีระดับนี้อยู่แล้วครับน้องๆ สิบ เอ็ม อ่ะอืม สิบ บี อ่ะพี่จะตีไหวหรือเปล่าวะ เออ เดี๋ยวค่อยตีแล้วกันทุกคนมันนานอยู่อะ เออนั่นแหละทุกคนเฮ้ยกลับมา ฮีโร่ของฉันกลับมาสิกลับมากลับมาปล่อยมันปล่อยมันโตไปแม่งเลือดอ่าสิบ บี ทุกคน คือเลือดสิบ บี พรุ่งนี้พี่ต่อยเสร็จอะน้องเออเจอกันอะสิบหก เอ็ม พี่อะตอนนี้คือ damage พี่สิบหก เอ็น ตอนนี้มัน เป็นเลเวลร้อยแล้วนะทุกคนมันอัพเป็นเลเวลร้อยแล้วนะเฮ้ยลิ้นพันบางตัวมันอาจจะไม่ได้นะทุกคนก็ไม่รู้แบบตัวอะไรมันทำไมถึงไม่ได้วะแบบตัวเก่าๆอ่ะ คืออันนี้ไม่แน่ใจว่าทำไมตัวเก่าๆไม่ไม่ถึงร้อยนะเวลอ่ะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนก็ประมาณนี้นะครับขึ้นเวลร้อยแล้วก็มีข้างๆก็มีสตรง stat ให้ดูแบบเท่ๆอ่ะทุกคนก็เล่นมากี่วันกี่ชั่วโมงเนี่ยก็ดูประมาณเนี้ย stat พี่พี่เล่นแค่สิบห้าชั่วโมงนะ สิบห้าชั่วโมงพี่ก็เฟี้ยวได้น้องๆเออแต่ตัวพี่โหดไง ใช่ไหมล่ะก็โอเคทุกคนแล้วก็อะไรต่อนะอ่า อ่าแล้วก็มีการอัปเดตอีกนิดหนึ่งนะครับผมอ่าเรื่องการ สุ่มตัวนะทุกคนก็เห็นป่ะครับมันมีลูกศรอ่าล็อกนะเห็นป่ะ ล็อก auto ล็อกตัวอ่ะแบบแบบสมมุตินะถ้าเราสุ่มได้นะสุ่มได้ตัวนะครับผมเราก็ไม่ต้องไปกดล็อกในกระเป๋าเราแค่กดอ่ะสมมติพี่ชอบเอาตัวนี้สองตัวนี้อ่ะ สมมติเรากดยืนยันใช่ไหมแล้วก็ในกระเป๋าเราก็เปิดในกระเป๋ามันจะสมมุติถ้าตัวละครมันสุ่มได้มันจะล็อกให้อัตโนมัติเลยนะทุกคนก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับผมแต่มันไม่มีดีตรงไม่มีตัวละครลับให้ล็อกนะครับผมก็ประมาณนี้แหละทุกคน แล้วก็เรื่องถังขยะก็ทุกคนสงสัยว่าพี่ครับพี่ครับผมก็กดเหมือนพี่แล้วทำไมตัวละครมันเข้ากระเป๋ากับพี่ก็กดยืนยันก่อนนะปุ๊บแล้วเองก็ไปดูในกระเป๋านะไปดูในกระเป๋าว่ามันเข้าหรือเปล่าคือพี่ว่ามันไม่เข้าอ่ะทุกคนพี่ดูสังเกตดูคอมมงคอมเมนต์แล้วว่ามันเข้าอยู่มันไม่เข้านะมันไม่เข้านะคือมันอาจจะขึ้นแบบอ่าเป็นรูปไข่แบบเนี้ยมันอาจจะขึ้นแบบ มันมันอาจจะขึ้นแบบเนี้ยทุกคนแต่มันไม่เข้าในกระเป๋านะทุกคนก็ลองดูจำนวนอ่ะถ้ามันขึ้นแปลว่ามันเข้าถ้าไม่ขึ้นแปลว่าไม่เข้าเรื่องการอ่าลบนะลบตัวตรงเนี้ย นั่นแหละทุกคนอันนี้ก็ล็อก auto อ่าอัปเดตสองก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมก็มี map แล้วก็มีเวลเวลร้อยแล้วก็การล็อกตัวแล้วก็ stack นะครับผมที่มาใหม่นะ ก็ประมาณนี้ทุกคนก็ โค้ดก็อยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมก็อยู่ใต้คอมเมนต์นะก็ไปกรอกใช้ได้เลยครับผมถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมก็ถ้าใช่กดแชร์ถ้าไม่ใช่ก็กดไลค์เออนั่นแหละกดให้หมดอะเออต้องกดให้หมดอะบังคับด้วยบังคับด้วยก็เจอกันคลิปหน้าครับผมพี่ stream ทุกวันนั้นทุกคนก็อ่าหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะผมถ้าพี่ไม่มาหนึ่งทุ่มก็มาสองทุ่มหรือถ้าไม่มาเลยก็ลงคลิปอ่าดู Discord ก็ได้เออ Discord พี่แจ้งอยู่แล้วแหละเข้ามาใต้คลิป Discord อะข้างล่างคลิปนี้นะกันเนาะทุกคนก็ bye bye ครับ see you วู้ฮู้
Together but it's someone that pretend just break me down forever นึกถึงเธอเมื่อตอนตื่นนอนในเช้าเวลาเก้านาฬิกาก็คิดถึงทุกที When I shine like every day for my heart and I wanna play them with you oh baby ถึงแต่เรื่องเธอทั้งคืน Maybe wanna try to get up ตอนตื่นแค่ไม่อยากให้เธอต้องกลายเป็นคนอื่นได้แค่ได้ get high แล้วแม่งลงหรือฟื้น Let me get you off my life sweetheart do you know?